รายการไทยไทยมาร์เก็ตติ้งวันนี้เรามีธุรกิจดีๆที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้มาฝากครับ
ครับ <coughs> ตู้ อันนี้คือนวัตกรรมตู้อัจฉริยะ สามารถที่จะทำเงินให้กับเราได้ทุกวันเลยตื่นมาเราก็ได้รับเงินเลย จากตู้กาแฟหยอดเหรียญนะครับ เป็นเจ้าแรก ก็ว่าได้เนื่องจากว่าเขาทำในเชิงพาณิชย์นะครับ ตู้กาแฟหยอดเหรียญของเราเนี่ย มันก็จะมีประกอบด้วย product ก็คือเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ชาเขียวโกโก้ ถ้าเรา ไม่มี
อันนี้ก็แล้วแต่เลือกคือเลือกได้ทั้งหมด 3อย่างนะครับ
คาปูชิโน่ เราเลือกได้
ก็ ตู้นี้ดูมหัศจรรย์มากนะเป็นตู้เล็กๆนะครับแล้วก็แต่สามารถที่จะทำธุรกิจกับเราได้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับของอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยมันอยู่ที่ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ
อืม เยี่ยมเลย
เราจะมาลองกันครับ ผมเลือกดูก่อนเลยเดี๋ยวว่าผม เมื่อกี้ผมลองโกโก้ไปแล้วคราวนี้ผมจะลองกาแฟดูนะครับในที่นี้เรามีเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เนี่ยปราบเซียนแล้วผมบอกให้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ขมไป กูจะขมไปเลยนะฮะขมอย่างเดียวเรากดไปละ ปกติแล้วถ้ามีเหรียญนะฮะเราก็หยอดเหรียญไปตุ๊บนะครับในราคา10 บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วเราก็รอมันตีดละเราก็หยิบออกขึ้นมานะครับอุณหภูมิเนี่ยกำลังดีครับคือถือได้นะถ้าเราเพราะว่าแก้วเขาออกมาความหนาของแก้วเนี่ยกำลังดีนะครับนะฮะเพราะว่าบางทีแก้วบางไปก็มีนะบางที่นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันแล้วครับ โอเคครับปกติแล้วไปชิม เอสเปรสโซ่เนี่ย มันจะมีความเป็น กาแฟดำมากๆเลยคล้ายๆนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนกับดื่ม2อย่างในแก้วเดียวกันเหมือนกับดื่มคาปูชิโน่ด้วยแล้วก็เอสเปรสโซ่ด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยครับสำหรับ10 บาทเท่านั้น
เออโอ้โห
เพราะปกติไปชิมเนี่ยบางทีต้องไปเสี่ยงดวงนะฮะ40-50 บาทนะฮะร้านบางร้านตามปั๊มน้ำมันบางแห่งหรือร้านบาง stand alone บางแห่งนะครับแต่ตู้นี้คุณภาพก็แน่นอนนะครับ มือเครื่องยนต์นะไม่ผิด <laughs> ต้องมือมนุษย์นะฮะเดี๋ยวนี้นะครับเราไปถึง AI อะไรกันแล้วนี่ก็เป็นเครื่องง่ายๆแต่ว่าทำงานได้ดีมากนะครับ
ตัวนี้นี่ก็คือไม่ต้องไปจ้างคนเฝ้าตู้ด้วยนะมันสามารถผลิตกาแฟได้ผลิตเงินให้เรา
ครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยแหละครับเราไม่ต้องมายืนเฝ้าตู้นะครับแต่ว่าเรากำหนดเวลานะครับว่ามีกี่แก้วอะไรก็แล้วแต่นะครับครึ่งวันเราอาจจะมาดูทีหนึ่งนะฮะเหมือนกับเนี่ยเป็นเรามีพนักงาน2คนแหละที่คนหนึ่งเรามาเช็คเองก็ได้อะแล้วคนนี้เป็นพนักงานในตัวเครื่องเลยนะฮะ
24 ชั่วโมง
แล้วก็เป็นบาริสต้าอย่างดีครับ
แล้วปุ่มของเรานี่ก็จะมีโหมด up down ได้หมดเลยนะครับ up down ก็คือเหรียญสมมติว่าเราตั้งค่าเหรียญค่าผงอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ในตู้ของเราก็จะมี แก้วที่ใส่แก้วเวลาเราใส่เราก็ต้อง
ครับ ครับ
ขี้มาทีละใบอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวแก้วมันติด
ครับ
นะครับ แล้วก็ทุกครั้งเวลา
ครั้งหนึ่งนี้ได้ทั้งหมดกี่แก้วนะครับ
60 แก้วฮะ
60 แก้ว
60 แก้วเหรียญนี่ก็ถือเต็มนี่เลย เหรียญนี่เต็มเลย
อ๋อเหรียญ โอ้ถ้าเกิดคนใส่มาล้านหนึ่งก็เก็บไม่หมดสิครับ
ครับใช่แล้วก็แล้วตัวนี้ก็จะมีตัวครอบด้วยครอบเหรียญ
ครับ ครับ
มีครอบหมดแล้วก็นี่ก็คือผงก็จะมีด้วยกันอยู่3กระบอกอันนี้ฮะ
ครับ
ก็เวลา
เผอิญตอนนี้เราไม่ได้มีครอบเหรียญเพราะอันนี้จะเป็นตู้ที่ดื่มฟรีนะฮะครับ
ใช่ใช่ เวลาเราจะแกะผงมาเติมเนี่ยเราก็ต้องหมุนนี่ขึ้นก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันจะหก
ครับอ๋อปิดมันไว้
เนี่ ย เราก็มาใส่
โอเคในนี้ได้ในนี้ปริมาณเท่าไหร่นะครับที่ใส่
เวลา ตัวนี้ก็คือ2ถุงเนี่ยได้ประมาณ56ถ้วย
ครับ
ถ้าครึ่งถุงเนี่ยก็คือครึ่งกิโลเนี่ยมันได้อยู่ที่28ถ้วย นะครับเวลาใส่เนี่ยมันจะมี เงี้ยงตรงนี้
อืม
แล้วก็มีรูตรงนี้
ครับ
เราก็สวมเข้าไป ง่ายนิดเดียวแล้วก็หมุนผงกลับมา
ครับ
หมุนผงกลับมา
ก็แปลว่าตู้นี้จะต้องมีคนคอยมอนิเตอร์คอยดูอะเนาะแล้วเติมอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือว่า เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าตู้ตลอดเวลาเราก็สามารถจับเวลาก็ได้ประมาณครึ่งวันหรือว่าวันหนึ่งเพราะว่าในถังน้ำใบเนี้ยผลิตกาแฟได้ประมาณ100ถ้วย
อืม
นะครับเราจะมีหม้อต้มข้างในอีก
อ่า
หม้อต้มข้างในเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ เราเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่ตัวแก้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเรา เนี่ย หมุนตัวนี้ขึ้นมา ปั๊บเนี่ย ตัวนี้ได้40ถ้วยมีเพาะหม้อพักด้วย40ถ้วย
อ๋อน้ำที่ลงไปตรงนั้น
น้ำตรงนี้
ครับ
เขา
อ๋อน้ำร้อน
ต้มไว้แล้ว
ลงไว้ 40ถ้วย
ครับ
40ถ้วยอันนี้คือได้100ถ้วยทั้งหมดผลิตได้140ถ้วย
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมดผงหมดนะครับ ที่หน้าจอเนี่ยจะบอกหมดเลย เนี่ย no cup
อืม
no water
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือว่าเวลาเราเสียบปลั๊กใหม่ๆก็คือพอเราเสียบปลั๊กใหม่ๆตัวนี้มันจะเป็นสีแดง
แล้ว heating ล่ะฮะ heating คืออ๋อต้องเสียบปลั๊กใหม่
ยังไม่พร้อมใช้
ๆครับ
ใช่
ครับ
พออีกตัวมันจะเป็นสีเขียว
ครับ
พร้อมใช้
ไม่ ครับ
นะครับแล้วก็ ในนี้มันเวลาเราจะเช็คถ้วย ว่าถ้วยเวลาเราใส่ถ้วยแล้วมันลงไหมเราก็กดที่ นี่ฮะครับสีแดง
ครับ
เราจะดูว่าแก้วมันลงไหม
อืมเช็ค
แก้วลงเช็คถ้วย
ดูอืม
เวลาเราไปเก็บเงินเก็บอะไรเงี้ยเราก็เช็คว่าแก้วมันตกไหม
ครับ
นะครับ แล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็คือ ล้างท่อ
ครับ
สีเขียว
ครับครับ
กดปั๊บคือล้าง1ครั้ง1ติ๊ดล้างท่อที่1
เอ่อต้องคอยล้างท่อเหรอ
ล้างท่อ อ๋อถ้าเราล้างท่อเพราะว่าผงกาแฟมันอาจจะจับได้
เอาเวลาโอเคปกติแล้วเขา
ควรล้างทุกวันหรือว่า
อ๋อล้างทุกวันก็คือหลังประมาณสักเย็นๆก็ได้ตอนที่เราไปเก็บเงินอ่ะ
ครับ
เราก็เช็คทำความสะอาด
ล้างสักรอบหนึ่ง
ใช่ใช่สมมติว่าถ้าเรากด2ครั้ง2ตึ๊ดก็2ท่อ
กับข้อที่สอง
ท่อที่สองสามตึ๊ดก็คือท่อที่สามแต่ถ้ากดค้างเลยปั๊บล้างสามท่อเลย
กับข้อที่สาม
ครับอืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คร่าวๆแหละวัน
อ่า
จะลงทุนทำจริงเนี่ยแล้วก็อบรมมา train อีกที
ต้องมา
อ่า
แน่นอน
train
ครับ
นะจุดตรงนั้นเช็คทุกอย่าง
แต่มัน ด้วยความง่ายของมันเนี่ยด้วยความง่ายของการดูแลรักษา
อืม อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เวลาเราเซตเครื่องทุกครั้งเนี่ย เราต้อง สับสวิตช์ไปที่ off เนี่ยก็
อ่า
ให้จอมันขึ้นเส้นตรงใช่ไหมครับพอเราเส้นตรงปุ๊บเราสามารถที่จะมาเซตเครื่องโหมดกดครั้งที่หนึ่งปั๊บ อันนี้คือเอสเปรสโซ่ตั้งผง
อืม
วิธีการตั้งผง
ครับ
มาตรฐานคือ 4.8 นะครับแล้วกดอีกทีเนี่ยผงใช่ไหม
อ๋อ
กดตัวนี้ปั๊บตัวนี้ C คว่ำนี่คือน้ำ
อืม
6.5 เราจะตั้งเป็น 7 ก็ได้อยู่ที่เรานะครับ
มันต่างกันไงครับ6.5 7อะไรเงี้ย
เพราะว่ามันจะได้เข้มข้น
อ๋อ
เข้มข้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือชาเขียว
ครับ
B ก็คือ
บางคนอาจจะเป็นคาปูชิโน่อ่า
ผง ใช่ผง อันนี้ก็คือกดอีกทีคือน้ำ
อ๋อ
ครับ
ผง
ผง
น้ำ
น้ำ
อันนี้คือหมวดที่หนึ่งหมวดที่สอง หมวดที่สองก็คือตั้งค่าของเหรียญ
ครับ
เนี่ยเราสามารถ up down ได้เท่าไหร่ก็ได้
แก้วละ200 โอ้โห
10 บาท
แพงกว่าสตาร์บัค
20 บาทเนี่ย
อันนี้หนึ่งหนึ่งคือ
ครับ
คือ 10 บาทหรือว่าหนึ่งคือ1
ตั้ง
บาทครับ
เปล่าฮะเนี่ย10 บาทคือตัวนี้
ต้องตั้ง10เลย
10 บาท
ตั้ง 10เลยมันสูงสุดคือ
อ๋อ
ใช่10 บาทเราต้องมาล็อกปุ่มด้วย
มันสูงสุดคือสอง digit ป่ะฮะคือ
ฮะ
สูงสุดคือ99ป่ะหรือว่า10
ก็มันมอสูงสุดใช่ไหม
ครับ
มันก็ไปเรื่อยของมัน
กับ 99 น่าจะ 99
อ๋อก็น่าจะ 99 ครับ สองหน่วยเนาะ
ครับครับ
ครับ
อันนี้คือตั้งไปแล้ว
ครับโอเค
นะครับ หมวดสองก็คือตั้งเมื่อกี้ตั้งเหรียญ
ครับ
ตั้งค่าของเหรียญหมวดที่สามกดโหมดครั้งที่สาม นี่คือนำจำนวนแก้ว
นับจำนวนแก้ว
ว่าวันนี้เอสเปรสโซ่ขายไปแล้ว26แก้ว นะครับชาเขียว 37 แก้ว
อ๋อมันก็จะนับครั้งไว้เราเติมใหม่มันก็จะนับ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่
ต่อ อ่า
นับต่อหรือ reset มันได้ไหมครับ
เรา reset เป็นศูนย์
ก็ได้นับต่อก็ได้
ได้ แล้วก็โกโก้วันนี้ขายไป33ถ้วย
ครับ
อืม
นี่คือโหมดครั้งที่สามโหมดครั้งที่สี่ นี่คือแก้ว ในเครื่อง
ครับ
AC1 คือแก้วในเครื่องถ้าสมมุติว่ากดตรงนี้ปั๊บ แก้วนอกก็คือเอาแก้วอื่นมา
อ๋อ
เอาแก้วอื่นมาใส่
อ๋อก็เช่นไปเอา
เนี่ย ใช่แก้ว
แก้วเราอยากจะแบบอยากจะทานเองอะไรเงี้ยอืม
ใช่
สมมติรับแขกดีๆอะไรอย่างนี้
ครับรับแขกดีๆครับ
ครับ AC2
อืม
เนี่ยปั๊บเราก็ต้องมาลองตรงนี้ ใช่ไหมครับเราก็ เนี่ย
อ่าใช่ครับ
ตู้เนี่ยเวลาเราไปทำความสะอาดตู้ก็ไม่ยุ่งยาก เราก็ เผื่อมันมีผงกาแฟมันเลอะเทอะเนี่ยเราก็สามารถที่จะล้างถอดมาล้างทำความสะอาดได้เลยแบบง่ายๆทุกคนสามารถทำได้ก๊อปปี้ได้เห็นไหมดูปุ๊บทุกคนสามารถทำได้เลย
อืม
ครับ
ไม่ยุ่งยากสำหรับคนที่เป็นเจ้าของตู้
ปกติเราควรจะล้างบ่อยแค่ไหนครับ
ก็ตอนที่เราไปเก็บเหรียญก็ได้
อ๋อก็ลองเช็คดู
เก็บเหรียญเก็บเงินนะ
วันละครั้งหรืออะไรประมาณอย่างนั้น
ฮะ
ใช่ประมาณนิดเดียว
ครับลองดึงออกก็ได้นะครับพี่ปุ๊กลองดึงดู
ลองดึงอ่ะ
ขอลองดึงอันกลางดู
ครับ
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 ยกขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ดึง
ดึงนี้ ใช่แล้วพวกนี้มันก็ถอดได้พวกนี้ ถอดมาล้างได้ เนี่ยมันมีรูของมันนี่ ล้างแค่นี้เราใส่ก็ใส่ง่าย
อืม
อืม
ๆมันง่ายมากอะทุกคนทำได้หมด
คือเครื่อง หมายความว่าบางทีเครื่องอื่นเนี่ยหรือว่าเครื่องแพงๆกว่านี้หรืออะไรมันจะยุ่งยากกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะแต่อันนี้ออกแบบมาให้ทุกคนสามารถที่จะทำเองได้เลย
อืม อืมคือคนออกแบบเนี่ยเขารู้จักเครื่องอื่นๆอยู่แล้วล่ะดังนั้นเนี่ยออกแบบมา
ไม่ยุ่งยาก ใช่ครับ นี่
มันไม่เข้า
นะฮะให้ใช้งานง่ายด้วย
ใช่
ต้องดันนิดนึง
ดันนิดนึงฮะลงละ
ต้องดันนิดนึงแล้วนี่ก็ใส่คืนเข้าไป
ใช่
ครับเรียบร้อย
ซึ่งในนี้มีเอสเปรสโซ่ชาเขียวแล้วก็โกโก้ไม่มีผงกัญชาผสมเหรอฮะ
อ๋อยังฮะกำลังหา
ยังไม่มีนะครับตอนนี้
ยังไม่มี
สูตร
ยังไม่มี
กำลังอยู่ในก้อนวิจัยและพัฒนานะฮะ
กำลังจะใส่สูตรกัญชาอยู่
นะครับ
ครับ ครับ
ครับซึ่ง
มันเป็นกาแฟอารมณ์ดี
แล้วก็มี สวิตช์ปิดเปิดนะฮะข้าง
อ๋อสวิตช์ปิดเปิดก็ง่ายๆตรงนี้เอง
ครับ
แล้วตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นถังใหญ่ได้ไหมครับหรือว่ามันไม่ควร
ได้ ต
ถังน้ำสมมติแต่ว่าถ้าขี้เกียจ
อนนี้นะครับ เขาผลิตมาแบบว่าตัวดูดน้ำเลยก็คือใส่ถัง
ใช่ใช่ง่ายกว่า
20 ลิตรเลยวางข้างล่าง
วางข้างล่าง
แล้วก็ดูดขึ้นข้างบน
ใช่ผมว่าน่าจะง่าย
แต่เราต้องเพิ่ม 2,500 ไอ้ค่า
มัน modify ตัวนี้
มอเตอร์ต่างๆด้วยใช่ครับ
ครับ
มันก็สะดว
ครับ
กมันได้ประมาณ400ถ้วย
ครับอืม
จาก 140ถ้วย
ครับ
เพราะว่าง่ายกว่าเลย
อันนี้คือเป็นแบบว่า unit ที่เราถือไปตั้งนู่นนี่ได้นะฮะไม่ใช่
ใช่ครับ
สมมติเราไปออกงานไปอีเวนต์นะฮะ
ใช่
ซึ่งมันก็จะมีตัวเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะครับมันจะมีตัวตู้ที่ตั้งตัวนี้ไว้ข้างในได้นะฮะอันนี้ก็เก็บไว้อย่างเก็บซ่อนไว้สวยงาม
ใช่ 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 ครับ ใช่แต่เวลาเราไปเปิดบูธเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปใส่ถังตรงนี้ก็ได้
ใช่เราก็ข้าง
อ๋อใช่เพราะมีน้ำ
เรา
ล่าง
กักข้างในอยู่แล้วนะฮะ
40 เราก็ดูจากตรงนี้เราก็เทเอาขวดเท
ครับ
เพราะมันสามารถผลิต
อืม
กาแฟได้40ถ้วยอยู่แล้ว
40ถ้วยแล้วตรงนี้มันก็จะฟ้อง
ใช่ครับ ใช่
มันจะฟ้องที่ปริมาณน้ำข้างล่าง
ใช่ พอเวลาน้ำแท้งนี้หมดอ่ะต้องรอไฟกระพริบก่อนนะไม่ใช่เราเติมสวนไปพอเติมสวนไปน้ำมันจะลงใส่เครื่องเลย
อืม อืม
เพราะว่ามันต้องดูตรงนี้ว่าน้ำมันหมด no water เนี่ย
ครับ
พอน้ำหมดปุ๊บเราสามารถเทเต็มขวดได้
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ดูตรงนี้น้ำหมดนะพอเราใส่เข้าไปปุ๊บน้ำมันจะลงไปในเครื่องเลยเพราะว่าในไลน์กลุ่มไลน์อะไรมันจะมีวิธีการ
ครับ
แล้ว มันใช้เวลานานไหมครับในการต้มน้ำเปิดเครื่องมาครั้งหนึ่งเนี่ยต้มน้ำพร้อมใช้เลยเนี่ย
โอ้ ประมาณ5 นาที
5 นาที
ประมาณ
โอ้
ถูกแป๊บเดียว
ที่เราตั้งว่า80องศานั่นนะฮะ
แป๊บเดียว
ใช่ฮะ5 นาที
โอ้โห
ไวมากพอมันเป็นสีแดงปั๊บมันจะปรับมาเป็นสีเขียวเลย
ครับ
ครับผม
ครับนั่นแหละฮะมันสะดวกสบาย
โอ้
ถ้าไปอยู่ออฟฟิศหรือว่าอยู่ตามวัดวาอารามได้หมดเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับโรงเรียนก็ได้
ครับใช่
ได้หมดทุกที่เลยตอนนี้ก็
ถ้าโรงเรียนก็อาจจะเป็นว่าโกโก้สองปุ่มอ่ะสองถังอ่ะ
เออ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
วันนี้
ครับ
โกโก้กับชาเขียว
ครับ
ใช่มีนมด้วยนะนมขิง
แล้ว
มีนมขิงมีอะไรด้วย
อ๋อ ครับผมเอ๊ะแล้วสูตรนี้ใครคิดค้นขึ้นมาเนี่ยครับรสชาติ
โอ้โหเดี๋ยวท่านประธานมานี่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเลย
ครับ โอ้เรียกว่าทดลอง test มาอย่างดี
เทสมาหมดเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยว
โอเคครับทีนี้ คุณกฤษดาครับลงทุน ขั้นต้นเลยเนี่ยเท่าไหร่ครับ
การลงทุนธุรกิจนี้นะครับตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติเนี่ยลงทุนก็คือ 55,000 บาท
โอ้55,000 บาทนะครับ
ในหนึ่งตู้เนี่ยเราจะแถมกาแฟให้6ถุงแก้ว 300ใบ
ครับ ครับอ่ะ
นะครับ
55,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะแพงถูกแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับเรามีสูตรตัวเลขให้ฟังเลย
ครับ ใช่ ครับ ครับ
รายได้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนตู้ที่มีนะครับลองดูรายได้เฉลี่ยในตารางเลยครับไม่มีอะไรยากเกินไปเพราะราคาเพียง10 บาทเท่านั้นครับ เป็นตู้เดียวในประเทศไทยที่สามารถทำราคาได้ขนาดนี้ 55,000 บาทมาพร้อมกับตู้เหล็กขนาดกำลังดีครับ กาแฟ 24 Coffee Plus กาแฟรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมในราคาเพียง 10 บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ QR Code นี้เลยนะครับ ไทยไทยมาร์เก็ตติ้งขอการันตีว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดโอกาสหนึ่งในการประกอบธุรกิจที่เอื้อมถึงได้แต่มีศักยภาพที่จะทำให้ท่านมีรายได้มาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตครับ